ที่เที่ยวยอดนิยมอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์
ปราสาทพนมรุ้งตั้งอยู่บนเขาพนมรุ้งนะครับ ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้วนะครับ เป็นโบราณสถานมีความงดงามและความสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ
อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งบุรีรัมย์ขอเชิญชมปรากฏการณ์มหัศจรรย์พนมรุ้ง พระอาทิตย์ตกส่องแสงตรง สิบห้า ช่องประตูปราสาทพนมรุ้ง เป็นครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะได้ชมวันที่ ห้าถึงเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปพบกันที่ปราสาทพนมรุ้ง ครั้งนี้ชมอยู่ด้านหน้าปราสาทปรากฏการณ์พระอาทิตย์ ตรงช่องประตูทั้ง สิบห้า เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ การจะได้ชมหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในแต่ละวัน หากมีฝนตก มีหมอก มีเมฆเยอะ หรือเมฆลงต่ำ จะไม่สามารถมองเห็นปรากฏการณ์ดังกล่าวได้นะครับ ขอขอบคุณอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ ติดต่อสอบถามที่หมายเลข ศูนย์ สี่ สี่ หก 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 สอง ห้า หนึ่ง แล้วมาเที่ยวกันครับ